อนุศาสนาจารย์ ประจำฐานทัพเรือสัตหีบ ตำแหน่งหัวหน้าอนุศาสนาจารย์ ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกในสายงานอนุศาสนาจารย์ ได้มีโอกาสรับใช้ท่านในวันนี้นะครับ ก็จะขอนำเข้าสู่พิธีการของการลอยอังคารตามรูปแบบการลอยอังคารของกองทัพเรือ ขอเชิญตัวแทนหนึ่งท่าน ที่เป็นลูกเป็นหลานของท่านครับ จุดธูปเทียนแล้วสงอังคาร ด้วยน้ำอบน้ำหอม จุดข้างล่างนี้ก่อน ข้างบนไว้ทีหลัง
ถ่ายวิดีโออยู่
อ่าพอ ข้างบนยัง บนยัง พ่อโลเป็นอะไร
พ่อครับ
เป็นคุณพ่อ ดีเลยอ้าวเป็นตัวแทนของลูกๆหลานๆญาติมิตรสงอังคารคุณพ่อเข้ามาด้านนี้ หมดขวดเลย คนเดียว เรากำลังจะขอขมาขออโหสิกรรมต่อท่านนะครับ ตั้งใจ ทุกคนที่อยู่ข้างนอก หยุดกิจกรรมทุกอย่างไว้แล้วประนมมือ พร้อมดอกไม้ในมือพ่อครับ ใส่ ใส่กลีบดอกไม้ ใส่กลีบดอกไม้ ใส่กลีบดอกไม้เนี้ย ใส่นี่ อ่า โอเค อ่า โอเคครับ อ่า มีลูกกี่คน
เก้าคนครับเก้าฮะ
ฮะ มาให้หมดเลย เอาดอกไม้มาโรยในนี้
ลูกชายเก้าคนเลยครับเชิญ
ใครที่รู้ตัวว่าเป็นลูกของคุณพ่อ มา
ลูกๆทุกคนเลยครับเชิญโรยดอกไม้ให้กับคุณพ่อครับ
เรามีเรามีกลีบดอกไม้ให้ ส่วนดอกกุหลาบที่ถือไว้ เดี๋ยวเราจะ เราจะโยนลงไปหลังจากที่หยอดอังคารของคุณพ่อลงไป ครบเก้ายัง โอเค ครบแล้ว คนสุดท้าย คนสุดท้องเหรอ อ่า
ทั้งหมดทั้งปวงมีแค่นี้ใช่ไหม ของคุณพ่อครับผม งานอายุเท่าไหร่ไม่รู้ถ่ายรูป ฮะ วันนี้หรือก่อน นี่ฮะคุณแม่ครับ
คุณแม่ยังอยู่นะ
ครับผม
คุณแม่เอานี้ส่งดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบที่ส่งมา ถือไว้ ทุกคนประนมมือหันหน้ามาทางด้านหน้าเรือว่าทำ คุณพ่อโลพันยายมพันนายม
พ่อโลพันนายม
ขอคุณพ่อได้โปรดรับรู้ว่า พวกเราทั้งหลาย จะขออนุญาต นำอัฐิอังคารส่วนนี้ คืนสู่ธรรมชาติ ด้วยการประกอบพิธีลอยอังคาร ฝากไว้กับเจ้าทะเล ช่วยปกปักรักษา ขออย่าได้เป็นบาปเป็นกรรม ในอดีตที่ผ่านมา หากพวกเราทั้งหลาย ผู้เป็นลูกหลานญาติมิตรและพี่น้อง ทั้งที่อยู่ในเรือลำนี้ รวมไปถึง ผู้ที่ไม่มีโอกาส ได้ร่วมเดินทางมาด้วย หากได้เคยประมาทล่วงเกิน ต่อคุณพ่อโลพันนายม ด้วยกายกรรม วจีกรรม หรือมโนกรรม ทั้งต่อหน้าและลับหลัง จะด้วยตั้งใจก็ตาม ไม่ได้ตั้งใจก็ตาม พวกเราทั้งหมดทุกคน กราบขอขมา กราบขออโหสิกรรม ขออย่าได้เป็นบาปกรรม ต่อพวกเราทั้งหลาย สืบไปในภายหน้า ในส่วนที่คุณพ่อโลพันนายม ได้เคยประมาทล่วงเกิน ต่อพวกเราทั้งหลายไว้ พวกเราทั้งหมดทุกคน ทั้งที่อยู่ที่นี่ และที่ไม่มีโอกาส ได้เดินทางมาด้วย ขอยกโทษให้ อภัยให้ และอโหสิกรรมให้ แด่คุณพ่อ ทุกสิ่งทุกประการ ขออย่าได้เป็นบาปกรรม ติดตามตัวท่านไป ในภายภพหน้าด้วยเถิด สาธุ เรื่องระหว่างพวกเราทั้งหลายกับคุณพ่อโล ก็ขอให้เป็นอโหสิกรรมแก่กันและกัน ไม่เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรเป็นภัยต่อกัน การขอขมาที่กระดูกถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ สุดท้ายในหลักธรรมตามพระพุทธศาสนา ถ้าไม่ทันตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว ขอขมาที่อื่นก็ไม่ตก เท่ากับขอขมา ที่อัฐิอังคารของท่าน ขอเชิญคุณพี่คนโตอีกครั้งหนึ่ง
คนโตเหรอเอาคนโตหรือผม
อ้าว อันนั้นยังไม่โตเหรอ อ๋อคนโต นึกว่าโตสุดแล้ว อ่า อ่าอ่าไอ้นั่นไอ้พัดลม พัดลมก่อน
เดี๋ยวเราแบบนี้
อ่าจุดเลย จุดนี่นี่ ต่อไปนี้เราจะจุด ธูปเทียนสักการะ เจ้าแม่นาทีท้าวศรีธันดรเราจะขอฝากอัฐิอังคารของคุณพ่อโลไว้กับท่านเหล่านั้นต่อไป ไปนั่งให้สบายไปนั่งให้สบาย ต่อไปนี้ยาวนิดนึง พ่อโล แปดสิบนะ
แปดสิบเก้าครับ
แปดสิบเก้า แล้ว คุณยายล่ะคุณย่าล่ะ ย่าแปดสิบหก นะโมพร้อมกันสามจบเสียงดังหลังจากนั้นขอได้โปรดว่าตาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุมยันทานิณโอกาสบัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมไหว้บูชา เจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร เทพเจ้าแห่งทะเล ที่ดูแลคาบสมุทรทั้งเจ็ด พระแม่คงคา พระแม่ธรณี และเทพยดาทั้งหลาย ที่สถิตคุ้มครองรักษา ท้องทะเลแห่งนี้ ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ อันมีช่อดอกไม้ กลีบดอกไม้ และกระทงดอกไม้ พร้อมธูปเทียนเป็นต้น ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ประกอบกุศลกิจ น้อมอุทิศส่วนกุศล ให้ผู้วายชน คือคุณพ่อโลพันนายม อายุ แปดสิบเก้า ปี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บัดนี้ จะลอยอัฐิอังคารของท่าน คืนสู่ธรรมชาติ คืนสู่ปฐวีธาตุ ธาตุดิน ใต้ท้องทะเล อ่าวสัตหีบแห่งนี้ จึงขออัญเชิญ เทพเจ้าทุกองค์ ที่เอ่ยนามมาแล้วข้างต้น ขอได้โปรด มาเป็นสักขีพยาน พร้อมกับขออนุญาต ฝากอัฐิอังคารส่วนนี้ ของคุณพ่อโลพันนายม ไว้ในความอภิบาล ของท่านทั้งหลาย ขอได้โปรดมีเมตตา รับไว้ดูแลรักษาด้วยเถิด สาธุ เอาละครับเราจะนำอัฐิอังคารของคุณพ่อไปหย่อนลงที่ท้ายเรือ ขอเชิญ ลูก คนที่แข็งแรงที่สุด เดินออกไปข้างนอก ขอเชิญลูก
แข็งซะแล้วแข็งแรงไม่มีซะแล้ว
ที่แข็งแรงน้อยหน่อย ขอเชิญลูกคนต่อไป คนต่อไป
ต่อไปครับ
คนต่อไป คุณแม่ออกไปข้างนอกไหม อ่าเดินได้เดินเอาลูกคนสุดท้อง
ระวังศีรษะด้วย ระวังหัวด้วย ระวังศีรษะนะครับ ผมไม่อยากเตือนบ่อย แม้แต่ผมเองเนี่ย
ผมก็รู้อยู่ว่ามันจะชนผมยังชนเลย
เอาเขาเรียกลูกคนสุดท้องเลยไปได้เลยแล้วก็เขาเรียกอ๋อ
นี่ได้ถ่ายวิดีโอ
ถ่
ายวิดีโอครับ
คอยทาน
พานพานเหรียญอยู่ไหน
นี่ครับพานเหรียญ
เรือฝั่งเดียว เรือเอียงไปฝั่งเดียว เรียกฝั่งฝั่งนี้ไว้
ทุกคนฟังทางนี้ พนมมือหันหน้าไปทางกลางไม้ ว่าตาม ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ต่อหน้าฟ้าดินและน้ำ
ต่อหน้าฟ้าดินและน้ำ
ขอใช้เงินเหรียญในพานนี้
ขอใช้เงินเหรียญในพานนี้
จำนวนหนึ่ง
จำนวนหนึ่ง
โดยซื้อที่ในท้องทะเล
โดยซื้อที่ในท้องทะเล
เพื่อลอยอัฐิอังคาร
เพื่อลอยอัฐิอังคาร
คุณพ่อโลพันนายม
คุณพ่อโลพันนายม
ตามประเพณี
ตามประเพณี
ที่ยึดถือปฏิบัติสืบมา
ที่ยึดถือปฏิบัติสืบมา
แต่โบราณกาล
แต่โบราณกาล
ณ บัดนี้
ณ บัดนี้
ขอซื้อที่
ขอซื้อที่
เดี๋ยวจะเพิ่งโรยโรยแล้วไม่บอกเลย ส่งกระทงให้เจ้าหน้าที่ ส่งกระทงให้เจ้าหน้าที่
กระทงกระทง
พูดเสียงดังพร้อมกัน ขอสักการะเจ้าทะเล
ขอสักการะเจ้าทะเล
ขอ
ขอตั้งเป็นเตียงคาน
พ่อโลพันนายก
พ่อโลพันนายก
ไว้กับเจ้าทะเล
ไว้กับเจ้าทะเล
ขอให้คุณพ่อไปสู่สุคติด้วยเถิด
ขอให้คุณพ่อไปสู่สุคติด้วยเถิด
โรยดอกไม้ ดอกกุหลาบโรย ดอกกุหลาบโยนทั้งดอก
ดอกกุหลาบโยน
ทุกคนว่าตาม ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอกราบขอบพระคุณ
ขอกราบขอบคุณ
เจ้าแม่นาที
เจ้าแม่นาที
ท้าวศรีธันดร
ท้าวศรีธันดร
และเทพพยดาทั้งหลาย
และเทพพยดาทั้งหลาย
ที่ท่านมีเมตตา
ที่ท่านมีเมตตา
รับอธิษฐาน
รับอธิษฐาน
พ่อโลพันนายก
พ่อโลพันนายก
ไว้ในอ้อมกอดของท้องทะเลนี้
ไว้ในอ้อมกอดของท้องทะเลนี้
บุญกุศลและบุญความดี
และบุญกุศลและบุญความดี
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งจิตอุทิศให้
ตั้งจิตอุทิศให้
ในโอกาสที่ผ่านมา
ในโอกาสที่ผ่านมา
หากคุณพ่อโลพันนายก
หากคุณพ่อโลพันนายก
ไม่อาจรับรู้
ไม่อาจรับรู้
หรือไม่อยู่ในวิสัย
หรือไม่อยู่ในวิสัย
ที่จะมารับบุญกุศล
จะมารับบุญกุศล
ด้วยญาณวิถีทางใดทางหนึ่ง
ด้วยญาณวิถีทางใดทางหนึ่ง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอฝากบุญกุศลทั้งหมดนั้น
ขอฝากบุญกุศลทั้งหมดนั้น
ให้กับเทพเจ้าทุกองค์
ให้กับเทพเจ้าทุกองค์
ได้โปรดมีเมตตา
ได้โปรดมีเมตตาน
ำบุญกุศลไปถึง
นำบุญกุศลไปถึง
พ่อโลพันนายก
พ่อโลพันนายก
ให้ท่านได้รับรู้
ท่านได้รับรู้
และอนุโมทนา
และอนุโมทนา
ขอให้คุณพ่อ
ขอให้คุณพ่อ
ไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้าด้วยเถิด
ไปสู่ชั้นสวรรค์ชั้นฟ้าด้วยเถิด
ส่วนข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่อยู่เบื้องหลัง
ที่อยู่เบื้องหลัง
ขอจงอยู่เย็นเป็นสุข
ขอจงอยู่เย็นเป็นสุข
อย่าเจ็บอย่าจน
อย่าเจ็บอย่าจน
อยู่รอดปลอดภัย
รอดปลอดภัย
ในที่ทุกสถาน
ในที่ทุกสถาน
ตลอดกาลทุกเมื่อด้วยเถิด
ตลอดกาลทุกเมื่อด้วยเถิด
สาธุ เรือกลับเข้าฝั่ง
เดี๋ยวนะนะนะ
จะมีน้ำเย็นๆไว้บริการพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้านนอกนะครับ ขอเชิญ ทั้งเก้าคนนะครับเข้ามาข้างใน